ไผ่เลี้ยงหวานไผ่เลี้ยงน้องค่ะ ต้นพันธุ์สวยๆเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบในการปลูกไผ่นะคะ แต่ไม่ชอบไผ่ที่ทำความสะอาดยากนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยค่ะที่น่าปลูก เป็นไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามเลยนะคะสำหรับไผ่เลี้ยงน้อง ปลูกประดับปลูกทำร่มเงาได้นะคะ และยังปลูกทานหน่อได้ด้วย สนใจต้นพันธุ์ทักมาพูดคุยได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร ไลน์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 สามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ